อีกแบบหนึ่งของคนคิดบวกนะครับต้องคิดแบบทวิลักษณ์ครับคิดแบบทวิลักษณ์หมายความว่าคิดว่าทุกอย่างในโลกนี้มีความเป็นของตรงกันข้ามครับเมื่อเราเข้าใจและคิดได้ว่าทุกอย่างมีความเป็นของตรงกันข้ามเนี่ยจะทำให้จิตเราเบาๆไม่ปรุงแต่งไม่หนักอึ้งครับเช่นรู้ว่ามีสูงก็มีต่ำมีดำก็มีขาวมีอ้วนก็มีผอมเห็นไหมครับมีของตรงข้ามมีสุขก็มีทุกข์มีสรรเสริญก็มีนินทาเห็นไหมครับทุกอย่างมีของตรงข้ามกันหมดเลยแล้วมนุษย์เราเนี่ยจะชื่นชมยินดีกับของตรงกันข้ามฝ่ายที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มใจและเป็นสุขเมื่อไหร่ที่ฝ่ายตรงข้ามที่ผิดหวังเศร้าใจพลัดพรากได้หวังสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเนี่ยเราก็จะบอกว่าเราเป็นทุกข์เห็นไหมครับการเข้าใจว่าทุกอย่างมีความเป็นของตรงกันข้ามที่เที่ยงแท้แน่นอนเลยเนี่ยสำคัญมากและจะทำให้เราคลายทุกข์ได้แล้วการคิดเช่นนี้จะทำให้จิตปลอดโปร่งครับนั่นก็คือคิดว่า ทุกอย่าง เป็นทุกข์และ มีทุกข์อยู่จริง ทุกข์ตรงข้ามกับอะไรครับ ท่านอาจจะตอบว่าทุกข์ตรงข้ามกับสุขอันนี้เป็นการตอบในระดับสมมุติสัจจะครับสุขแท้ไม่มีอยู่จริงนะครับมีแต่ทุกข์ของตรงกันข้ามกับทุกข์ที่แท้จริงก็คือสิ้นทุกข์และไร้ทุกข์ไงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของตรงข้ามกับทุกข์ก็คือทุกข์ก็คือไม่ทุกข์นะครับก็มาดูต่อว่าทำยังไงจึงจะไม่ทุกข์ล่ะเมื่อเข้าใจถูกนะครับเมื่อเข้าใจถูกเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเข้าใจถูกว่าอะไรเข้าใจถูกว่าทุกอย่าง เป็นอนัตตาอยู่ในรูปขององค์ประกอบพร้อมองค์ประกอบเหตุปัจจัยพร้อมก็เกิดเป็นรูปร่างเมื่อไหร่องค์ประกอบไม่พร้อมสลายไปนะครับมีเกิดขึ้นเมื่อเหตุปัจจัยพร้อมเมื่อองค์ประกอบไม่พร้อมมีสลายไปก็ดับไปเห็นไหมครับมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปดังนั้นการเข้าใจแบบทวิลักษณ์เนี่ยรู้ว่าทุกอย่างมีของตรงกันข้ามเนี่ยเราจะไม่ทุกข์อยู่นานครับเพราะว่าเมื่อไหร่เราทุกข์เราก็จะรู้ว่ามีของตรงกันข้ามรอเราอยู่เสมอนั่นคือมีสุขทางโลกแล้วทางธรรมก็คือมีสิ้นทุกข์ไงครับจะสิ้นทุกข์ได้ยังไงก็ต่อเมื่อเข้าใจธรรมะตามความเป็นจริงแล้วก็เจริญสติปัฏฐานสี่นั่นคือเห็นสักแต่ว่าเห็นไม่ปรุงแต่งก็ไม่รุกเร้าใจได้ยินสักแต่ว่าได้ยินไม่นำมาปรุงแต่งดีใจเสียใจอะไรทั้งสิ้นนะครับสัมผัสสักแต่ว่าสัมผัสไม่บอกว่าอ่อนว่านุ่มว่าแข็งว่าละมุนละไมทั้งสิ้นได้แต่สัมผัสเห็นไหมครับคือไร้การปรุงแต่งเนี่ยเรียกว่าคิดแบบทวิลักษณ์และก็เห็นตามความเป็นจริงของโลกว่ามีทุกข์ก็มีสิ้นทุกข์มีทุกข์ก็มีสุขมีสุขก็มีทุกข์และสำคัญที่สุดก็คือมีทุกข์ก็มีวันสิ้นทุกข์ครับ ดังนั้นเมื่อเราอยู่และเข้าใจว่าเมื่อไหร่เราทุกข์มีความสุขรอเราอยู่เสมอ เมื่อไหร่เราทุกข์ในระดับพุทธธรรมเนี่ยมีการสิ้นทุกข์รอเราอยู่เสมอ เราจะเป็นคนที่มีชีวิตอย่างมีความหวังและมีความหมาย แล้วเมื่อนั้นเนี่ยจิตเราจะปลอดโปร่งครับ หากคิดได้เช่นนี้ถือว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนคิดบวกตามหลักพุทธธรรมนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้โปรดกด subscribe กด like กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ